สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับพี่น้องครับผมนะครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับนะครับผมกับช่องบ่าวมืดชาแนลวิถีบ้านๆตามสไตล์คนบ้านนอกเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้อันสิพาออกนาเนาะครับเนาะเบิ่งกาครับเบิ่งกาว่า ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกเนาะครับเนาะ ฝนบ่ตกเดี๋ยวสิพา เลาะเบิ่งกาเนาะครับเนาะมื้อนั้นก็เป็นคลิปหว่านข้าวเนาะครับเนาะว่าคลิปหว่าน หรือว่าหว่านข้าวพี่น้อง <laughs> บ่าวมืดก็สิหว่านข้าวเนาะครับเนาะหว่านข้าว นะครับแปลให้พร้อมมื้อนั้น คลิปหลังเนาะครับเนาะจะมีคลิป หว่านข้าวนะครับผมอันมื้อนี้ก็สิออกมาเบิ่งครับว่ามันออก งอกออกหยังนะครับเนาะ ว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะครับแต่ว่าช่วงนี้ฝนก็บ่ตกทิ้งช่วงเนาะครับเนาะนะครับ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ บ่าวมืดสิพาเลาะเบิ่งนะครับว่ามันออกหลายปานใดหรือยังเนาะครับเนาะ นะครับแต่ว่าฝนก็ยังบ่ตกนะครับเนี่ยถ้าฝนบ่ตกนี่หญ้ามันก็ขึ้นเด้อพี่นะครับ เด้อพี่น้องนะครับผมหญ้ามันขึ้นนะครับขึ้นแล้วมันสิ เสียหญ้าอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาอันเลาะเบิ่งนะครับ ไปสิพาเลาะเบิ่งนำกันนะครับผม อันนี้กำลังออกครับกำลังออกแต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นชัดเนาะครับเนาะแต่ว่า มันออกแล้วนะครับเด้อมันออกแล้วครับแต่ว่า เพราะว่านาหว่านเนาะ บ่าวมืดสิบ่ค่อยอันนั้นหลายบ่ค่อยแบบ เอาขี้หลายแต่กำลังออกเบิ่งชัดๆเนาะครับเนาะ ออกบ่ กำลังออกครับ เดี๋ยวสิเบิ่งไฮ่พุ้นเนาะครับเนาะสิเบิ่งอีก หญ้าขึ้นแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกทิ้งช่วง หญ้าก็จะขึ้น หญ้าโอ้ยเห็นเนาะลิ้นพันกันครับ <laughs> หญ้านะครับเนาะหญ้าขึ้นเขียวเลยนะครับ แต่ถ้าฝนตกนี่มันจะเอาสิบ่มน้ำเนาะครับเนาะบ่มน้ำบ่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วเด้อครับออกงอกออกแล้วแต่ว่ายังบ่หลาย ออกยังบ่หลายเนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกไฮ่พุ้นนะครับ ว่าสิออกหลายส่ำใด กำลังออกครับแต่ว่ายังบ่เขียวนะครับเนาะอาจจะใหญ่จักหน่อยก่อนนะครับอาจจะเขียวเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งไฮ่พุ้นครับผม นี่ครับไฮ่นี่นะครับเนาะ นี่ก็ออกแล้วนะครับออกแล้วแต่ว่า ยังบ่เห็นชัดปานใดเนาะยังเพราะว่ายังบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ออกแล้วออกแล้ว สังเกตชัดๆนะครับ ออกแล้วครับผม แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับเนาะ ออกหมดแล้วครับ อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ กำลังออกนะครับเนาะ กำลังออก ปัญหาก็คือถ้าฝนไม่ตกก็คือหญ้ามันสิขึ้นเนาะครับ นะครับ ฝั่งพุ้นก็ออกแล้วนะครับผม มันก็ออกแล้วครับ ออกแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ครับผม อันนี้เป็นต่อจากคลิปหว่านข้าวเนาะครับเนาะ คลิปวัดต่อจากคลิปที่แล้วเนาะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็เอาความคืบหน้าเนาะครับ ความคืบหน้า <laughs> นะครับ เอาความคืบหน้านะครับ มาฝากพี่ตอนน้องครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่เอาหยังหลายเนาะครับพี่น้องครับผมนะครับ ตัวโอกาสหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็นะครับ เอาคลิปมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะครับ คลิปหว่านข้าวเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็คือความคืบหน้า ตอนนี้ก็ออกแล้วครับ ออกยังบ่หลายเนาะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาให้โอกาสเนาะครับเนาะ รับชมช่องบ่าวมืด Channel นะครับผม นะครับ กราบขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ พี่น้องครับผมนะครับ สวัสดีครับ